เราไม่กล้าทำบางอย่างเพราะความเชื่อถูกบอกต่อๆกันมาจริงไม่จริงอย่าไปทำแบบนี้นะทำแบบนี้แล้วเจ๊งทำแบบนี้แล้วไม่ได้ทำแบบนี้แล้วไม่รอดพี่เคยทำมาแล้วพี่อาบน้ำร้อนมาก่อนพี่กินเกลือมามากกว่าแกเคยได้ยินพวกนี้ไหมครับนวัตกรรมของโลกใบนี้มีทั้งหมด10 pattern 3กลุ่มรูปแบบอะไรที่มันเคยกินเงินเราเนี่ย มันจะต้องเป็นครูให้เราเราเสียเงินให้กับเรื่องอะไรอ่ะสิ่งนั้นจะต้องเป็นครูให้กับเราสิ่งที่น่ากลัวสำหรับการเปลี่ยนแปลงเนี่ย มันไม่ใช่ไอ้เจ้าพายุหมุนนั่นหรอกแต่สิ่งที่น่ากลัวคือการที่เรายังทำแบบเดิมบนสถานการณ์ที่มันเปลี่ยนไปแล้วทำแบบ yesterday logic อะคิดแบบเดิมบนโลกที่มันเปลี่ยนไปแล้วนี่คือความน่ากลัวของเรานะครับฉะนั้น จงกล้าทำสิ่งใหม่ ไม่มีผลลัพธ์ใหม่ๆจากพฤติกรรมเดิมๆนะครับ อาจารย์เอาเป็นเรื่องของกีฬาใหม่แล้ว อีกเคสหนึ่งแล้วกันนะครับนะ สมัยก่อนเวลาที่เราดูกีฬากระโดดข้ามบาร์หรือกระโดดสูงเนาะ นักกีฬาจะกระโดดเอาหน้าลง พวกเราอาจจะไม่ทันแล้วใช่ไหมครับปัจจุบันโดดยังไงครับ วิ่งมาเร็วๆใช่ไหมและกระโดดเอาหลังลงใช่ไหมครับนะ เชื่อไหมครับว่าก่อนหน้านี้กีฬาประเภทนี้เขาวิ่งและกระโดดท่านี้ แต่วันดีคืนดีครับมีผู้ชายคนหนึ่งครับชื่อว่าดิกฟอสเบอรี่ ดิกฟอสเบอรี่เป็นคนแรกๆในโลกใบนี้นะครับที่วิ่งแล้วเอาหลังลง คุณว่าถ้าตามธรรมเนียมปฏิบัติเขาโดดวิ่งมาเอาหน้าลงวิ่งมาเอาหน้าลงวิ่งมาเอาหน้าลงแล้วคุณทะเลอร์ทะล่าเป็นคนแรกๆที่วิ่งมาแล้วเอาหลังลง แล้วดันโดดไม่ได้สูงเนี่ยนะ แรกๆโดดแล้วไม่สูงโดดแล้วเอาหลังลงก็ไปโดนบาร์โดดสูงก็จริงแต่ก็ไปขาไปเกี่ยวบาร์ คนร่วมอาชีพก็บอกฟอสเบอรี่แกโดดท่าเดิมเธอเอาหน้าลงน่ะดีแล้ว โดดหลังลงมองไม่เห็นบาร์จะไปรู้ได้ไงมันถึงไม่ถึง จะโดดสูงกว่าเดิมได้ไงโดดท่าเดิมแหละ แต่ดิกฟอสเบอรี่ครับมันเป็นคนแบบฟังภาษาคนไม่รู้เรื่อง ภาษาเลยว่าคนบ้าฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องเขาก็ยืนหยัดในความเชื่อของเขาครับ จนในโอลิมปิกนะครับ ที่เม็กซิโกปี 1968 ดิกฟอสเบอรี่กระโดดโดยเอาหลังลงนะครับแล้วก็ทำ new high ทำความสูงได้สูงที่สุดนะครับแล้วเขาได้เป็นนักกีฬาโอลิมปิกเหรียญทองในปีนั้นตบมือให้ดิกฟอสเบอรี่หน่อยนะครับ สิ่งที่สำคัญครับ ที่เขาชี้ท่านี้ ใช่ไหมครับท่านี้ครับถ้าคุณวิ่งมาเร็วๆแล้วกระโดดหลังลงในกีฬากระโดดสูงนะครับท่านี้เนี่ยถูกขนานนามว่า Fosbury Flop คือท่าการกระโดดตัวพลิกตัวของนาย Fosbury นะครับอันนี้ครับอาจารย์จะบอกว่าเท่านี้เราคิดแบบเดิมทำแบบเดิมผลลัพธ์มันได้ทำประมาณเดิมมันไม่เกิดการ quantum leap หรือมันไม่เกิด new high ใหม่นะครับถ้าเราจะเกิดผลลัพธ์ใหม่ๆเราก็ต้องกล้าที่จะทำสิ่งใหม่ๆนะครับทีนี้ในการทำสิ่งใหม่ๆครับอาจารย์ก็มีอีกการทดลองหนึ่งนะครับ ใครไม่เคยได้ยินบ้างครับการทดลองลิง5ตัวยกมือให้อาจารย์ชื่นใจหน่อยครับการทดลองเป็นแบบนี้ครับ เขาเอาลิง5ตัวอยู่ในกรง มีบันไดลิง1ตัวมีบันไดลิง1อันแล้วเอากล้วยวางไว้อยู่ข้างบน คุณว่าลิงกับกล้วยอยู่ด้วยกันเกิดอะไรขึ้นครับ อยากกินไหมอยากกิน อยากกินก็ทำไงครับลิงมันก็ปีนขึ้นบันไดลิงแล้วก็จะไปกินกล้วย นักวิทยาศาสตร์ที่ observe ไอ้ลิง5ตัวเนี่ย เขาจะสังเกตว่าเมื่อไหร่ที่ลิงขึ้นไปแตะถูกกล้วยปุ๊บเขาจะปล่อยน้ำลงมา ลิงมาโดนน้ำเป็นไงครับเจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกมันก็แบบร้องลั่นเลยใช่ไหมครับ ท่านั้นไอ้ลิง5ตัวเนี่ยมันก็อยู่ในห้องแล้วก็การทดลองนี้ก็เริ่มไปเรื่อยๆมีลิงตัวไหนขึ้นไปอีกมันก็ปล่อยนักวิทยาศาสตร์ก็ปล่อยน้ำลงมามันก็เจี๊ยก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 ไม่ยอม นะครับ เขาก็รู้แล้วว่าอยู่ไปอยู่มานะครับลิง5ตัวนี้ไม่มีตัวไหนกล้าไปจับไอ้เจ้ากล้วยแบบนี้เลย นักวิทยาศาสตร์ก็โอเคลิงมันเกิดกระบวนการเรียนรู้แล้วเอาลิงตัวหนึ่งออกไปเอาลิงตัวใหม่เข้ามา1ตัว ลิงเดิม4ตัวลิงใหม่1ตัว ไอ้ลิงใหม่เข้ามาเป็นไงครับ เห็นไอ้ลิง4ตัวทำไมแกโง่จัง กล้วยอยู่ข้างบนทำไมแกไม่วิ่งขึ้นไปกิน ลิงใหม่เป็นไงครับ อยากลองของก็เป็นไงครับปีนขึ้นบันไดไปคว้ากล้วยเกิดอะไรขึ้นครับ น้ำก็ตกลงมา ไอ้ลิง4ตัวก็รุมสกรัมไอ้ลิงใหม่บอกอย่าไปขึ้นไปมึงไม่รู้จักเรียนรู้เลยนะครับนักวิทยาศาสตร์ก็ทำเองครับ เขาก็เอาลิงใหม่เข้ามาอีก1ตัวเป็นลิงใหม่2ลิงเก่า3ก็เกิดกระบวนการเรียนรู้ การทดลองนี้ก็เริ่มไปเรื่อยๆลิงใหม่3ลิงเก่า2ลิงใหม่4ลิงเก่า1ลิงใหม่5ตัว คำถามครับเกิดอะไรขึ้นกับลิงใหม่5ตัวรู้ไหมครับ กลายเป็นลิงใหม่5ตัวเพราะอะไรก็ไม่รู้ลิงใหม่5ตัวไม่กล้าไปกินกล้วย เพราะอะไรครับ ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้เหมือนกันทำไมถึงจับกล้วยไม่ได้แต่ก็เห็นไอ้ลิงก่อนนั้นเนี่ยมันไม่จับกล้วยกัน นะครับอันนี้คือการทดลองที่เกิดขึ้นจริงในหลักการวิทยาศาสตร์กลับมาที่ การทำงานหรือการทำธุรกิจของเราครับเราไม่ใช่ลิงเรากินกล้วยได้จริงไม่จริง สำหรับการเป็นเถ้าแก่ของเราครับการทดลองนี้สะท้อนไงกับมนุษย์เราครับ เราไม่กล้าทำบางอย่างเพราะความเชื่อถูกบอกต่อๆกันมาจริงไม่จริงอย่าไปทำแบบนี้นะทำแบบนี้แล้วเจ๊งทำแบบนี้แล้วไม่ได้ทำแบบนี้แล้วไม่รอดพี่เคยทำมาแล้วพี่อาบน้ำร้อนมาก่อนพี่กินเกลือมามากกว่าแกเคยได้ยินพวกนี้ไหมครับ ผมว่าไม่ผิดนะ ด้วย condition หรือว่าบริบทในสมัยก่อนอาจจะเป็นแบบนั้นขออนุญาตสั้นๆชื่อสอดคล้องกับทฤษฎีนี้อันนึงครับ มีลูกสาวคนหนึ่งเข้าครัวคุณแม่ช่วยแม่ทำกับข้าว คุณแม่เนี่ยเวลาจะทอดปลาเนี่ยนะครับจะเอาปลาหนึ่งตัวนี่นะเอามีดหั่นชั่วตรงกลางแล้วเป็นสองท่อนท่อนหัวกับท่อนหางแล้วค่อยทอดลงไปในกระทะ ไอ้ลูกสาวนี่ก็ติดใจมากเลยแม่ ทำไมต้องหั่นปลาเป็นสองชิ้นแล้วค่อยทอดลงกระทะ ทอดไปทั้งตัวไม่ได้หรอกระทะเราก็เริ่มเทิมแม่บอกแม่ก็ไม่รู้เหมือนกันยายแกทอดแบบนี้ เราเป็นไงครับ ไอ้หลานสาวนี่ก็ไม่ได้คำตอบอะเด็กรุ่นใหม่มันต้องได้คำตอบเหตุผลว่าทำไมทำไมทำไม วันหนึ่งครับคุณยายมาที่บ้าน คุณยายได้มีโอกาสดีได้เข้าครัวคุณยาย ก็ถามคุณยาย หนูเนี่ยสงสัยมามากเลย แล้วไม่ได้คำตอบจากแม่เลยว่าทำไมเราต้องหั่นปลาเป็นสองชิ้นแล้วค่อยทอดลงกระทะ คุณยายตอบว่าอะไรรู้ไหมครับ สมัยก่อนบ้านเราจนกระทะเราใบเล็ก เวลาจะทอดปลาเนี่ยต้องทอดทีละครึ่งตัวเพราะกระทะมันใบเล็ก นะครับยายนี่ต้องหั่นปลาเป็น2ชิ้นทอดหัวก่อน แล้วก็เอาขึ้นจากกระทะ แล้วค่อยทอดหางปลา นะครับฉะนั้นครับ สิ่งเดิมคืออะไรครับ คุณยายผิดไหมครับ ไม่ผิดคุณแม่ผิดไหมครับ ผิดที่ไม่ถามคุณยายว่าทำไมต้องหั่นใช่ไหมครับกำลังจะบอกว่าสมัยก่อนอินเทอร์เน็ตเทคโนโลยีบล็อกเชน ChatGPT ยังไม่มีนะครับพี่ๆเราหรือคนก่อนหน้าเราก็จะทำธุรกิจในรูปแบบเดิม เขาไม่ได้ทำอะไรผิดนะครับ แต่พวกเราครับเป็นคนรุ่นใหม่ เราเกิดมาพร้อมเทคโนโลยีใช่ไหมครับ เราเกิดมาพร้อม iPad เราเกิดมาพร้อมสมาร์ทโฟนนะครับ เราเข้าใจถึงภาษาต่างประเทศได้มากกว่า เราเอาความรู้ประสบการณ์เราครับในการทำสิ่งใหม่ ฉะนั้นเนี่ยการทดลองนี้อาจารย์อยากจะให้เราทุกคนเห็นนะครับว่า อย่ากลัวในการทำสิ่งใหม่นะครับ ทีนี้ครับด้านของการทำสิ่งใหม่เนี่ยสำหรับอาจารย์ในการคิดสิ่งใหม่หรือ innovation เนี่ย อาจารย์มีหนังสือเล่มหนึ่งหรือทฤษฎีหนึ่งที่อยากจะฝากให้พวกเราไปดูเพิ่มเติม ชื่อว่า 10 Types of Innovation นะครับเขาบอกว่านวัตกรรมของโลกใบนี้มีทั้งหมด 10 pattern 3 กลุ่มรูปแบบ กลุ่มรูปแบบที่ 1 คือ configuration นะครับคือการบริหารงานและโครงสร้างภายในองค์กร มันจะมีอยู่ 4 ขั้นตอนไม่ว่าจะเป็น innovation ด้านการทำ profit model networking structure process อันนี้คือกลุ่มที่ 1 คือ configuration กลุ่มที่ 2 สีส้มครับ คือ offering พัฒนา product ให้ดีทั้ง product performance และก็ product system เดี๋ยวอาจารย์มีตัวอย่างให้เราดูนะครับ แล้วก็กลุ่มที่ 3 ครับ คือ experience สร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับลูกค้าของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นการพัฒนา service innovation channel brand แล้วก็ customer engagement นะครับ 10 type of innovation นะครับสำหรับอาจารย์มันเป็นการคิด innovation ที่ง่าย และก็มีกล่อง 10 ใบให้เราเลือกกล่อง 10 ใบ 3 หมวดหมู่ อาจารย์จะ sharing แล้วก็เอามาให้ดูตัวอย่างนะครับ อย่างเช่นในกลุ่มแรกสีฟ้านะครับ configuration มีทำได้หลายอย่าง คุณทำ profit model ใหม่ๆ การเก็บเงินใหม่ๆนะครับ อย่างเช่น ใครเล่นเกมบ้างครับ ขอมือหน่อยครับ อาจารย์เป็นเด็กหนวดชอบเล่นเกมคอนโซล Play 5 PlayStation นะครับ แต่เดิมเราจะเล่นเกมซื้อตลับซื้อแผ่น ซื้อ DVD มาใช่ไหมครับ ปัจจุบันเริ่มมีอะไรครับ PlayStation Plus จ่ายเงินเล่นแบบเหมา Xbox Game Plus เห็นภาพไหมครับ Profit Model แต่เดิมคืออยากเล่นเกมเหรอ ไปซื้อแผ่น หรือดาวน์โหลด ปัจจุบันเป็นไงครับ เป็นเหมือนแบบเป็นบุฟเฟ่คุณสมัครเป็น Game Pass คุณสมัครเป็น PlayStation Plus คุณก็สามารถแบบจ่ายเหมารายเดือนเล่นเท่าไหร่ก็ได้ อันนี้ก็เป็นการเปลี่ยน Profit Model นะครับ สร้างเครือข่ายใหม่ สร้าง structure ใหม่ สร้าง process ใหม่นะครับ ยกตัวอย่างเช่นของอาจารย์ครับ อาจารย์ฝันมาตลอดว่า อยากจะทำความรู้ให้มันสนุก กี่คนในที่นี้ครับ อยากให้ความรู้มาดูสนุกบ้างครับ ขอมือหน่อยครับ ความรู้ปกติมันจะน่าเบื่อใช่ไหมมันเหมือนเรารู้ไหมครับว่าผักเป็นเรื่องที่ดีเรารู้ไหม ผลไม้กินแล้วดีรู้ไหมครับ แต่เราไม่อยากกินผักไม่อยากกินผลไม้ใช่ไหมถ้ามันไม่ใช่ชานมไข่มุกใช่ไม่ใช่นะครับนะความรู้มันดีอะแต่มันน่าเบื่อ อาจารย์บอกเราอย่าเอาความรู้อะเหมือนเอาผักไปชุบแป้งทอด เอาผลไม้ไปเคลือบช็อกโกแลตทำได้ไหมอะนะครับซึ่งหาเท่าไหร่ทำไม่ได้ทีเราอยากสร้าง innovation ว่าเราเป็นบริษัท training แหละ แต่อยากให้ทำให้ training มันสนุกทำได้ไหมนะครับปรากฏว่าอาจารย์ก็ไปเจอ partner อาจารย์ใช้โครงสร้างนี้อาจารย์ไปหา partner ชื่อบริษัท G Village นะครับ G Village เป็นบริษัททำ Production House นะครับในการทำหนังรางวัลสุพรรณหงส์มาริลา แล้วก็ทำหอนี้ชนีแจ่ม อาจารย์เอาความเป็นวิชาการของ Beyondtraining ไป featuring กับ Entertainment ออกมาเป็นรายการที่ชื่อว่ากูรู้กูไม่รู้ที่เป็น Edutainment นะครับฉะนั้นวันนี้บอกครับว่า Innovation นะครับมันอาจจะเกิดจากการที่เราไปหา partner หรือ Networking ที่ดี เราก็เอาเคมี 2 อย่าง เอา Signature 2 อย่าง มาผสมผสานเกิดเป็นรสชาติใหม่นะครับ อันต่อไปครับ Product Offering คุณจะสร้าง Innovation ในการพัฒนาฟีเจอร์ของ Product ให้มันดีขึ้นก็ได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น น้องๆ เคยเล่น Nintendo Switch ไหมครับ ใครรู้จัก Nintendo Switch บ้างครับ ยกมือหน่อย เครื่อง Nintendo Switch เนี่ยก็คือเป็นเครื่องเกมพกพา แล้วสามารถตั้ง One Two Switch เป็น Party Game นะครับเพื่อจะ demo feature ของไอ้เจ้าเครื่อง Switch นี้ใช่ไหมครับนะน้องบางคนเล่นเห็นไหมครับ มันก็จะต่อยมวยแล้วก็ถือ joy controller แล้วก็ต่อยจริงๆนะครับนะมีเกมต่างๆ มีโกนหนวด มีหมุนต่างๆ แบบนี้ ใช้เซ็นเซอร์บนตัว controller ก็ขายดีระดับหนึ่งนะครับแต่ว่ามันมีไม่กี่เกม และมันเล่นได้คนที่จะเล่นนะมันเล่นได้ประมาณ 4 คน 8 คน เฉพาะคนที่มันมีเครื่อง Nintendo Switch นะครับจนมีบทวิจัยบอกว่าไอ้เกมนี้มันน่าจะเป็นเกมฟรีนะแถมมากับเครื่อง แต่ดันคิดตังค์ นะ ท่านั้นผู้ผลิตไอ้เจ้า One Two Switch บอกว่าเกมเธอก็สนุกจริงอะนะ มันเป็นปาร์ตี้เกมก็เล่นก็สนุกดี แต่เกมเธอก็น้อย แล้วมันก็เล่นได้แค่ไม่กี่คน เล่นได้เฉพาะคนที่มันมีเครื่อง Nintendo Switch เขาเลยบอกว่าอ้าวแล้วยุคนี้มันก็มี คนหันมาเล่นเกม mobile phone หรือสมาร์ทโฟนมากขึ้น ค่ายพัฒนาครับ วันนี้เราอยู่ในโหมด Innovation นะเขาพัฒนาโดยการที่บอกว่า โอเค คุณมีเครื่อง Nintendo Switch 1 เครื่องที่เป็น host ใช่ไหมครับ แล้วเพื่อนๆของคุณเนี่ยเล่นได้หลักมากที่สุดก็คือ 100 คน โดยการที่เขาสามารถเขียนแอปพลิเคชัน ให้เพื่อนของคุณที่ไม่ต้องมีเครื่อง Nintendo Switch สามารถเล่นได้ผ่านสมาร์ทโฟน สแกน QR code แล้วคุณล็อกอินแล้วไปเล่นพร้อมกัน เล่นกระโดดเชือกพร้อมกันเป็น100คน เห็นนวัตกรรมของการพัฒนา Product ไหมครับ ย้ำอีกครั้ง Innovation คือการใช้เทคโนโลยีในการแก้ปัญหาให้กับธุรกิจ อย่า Innovation ไม่ใช่แค่การซื้อเทคโนโลยีแพงๆ หลักล้านหลักหลายล้านไม่ใช่ Innovation เริ่มต้นจากการหา problem and limitation limitation ในเวอร์ชันแรกเกิดอะไรขึ้นครับ limitation ในเวอร์ชันแรกคือ คนจะการจะเล่นเกมตรงนี้ได้ต้องมีเครื่อง Nintendo Switch นี่คือ limitation ทำให้การเล่นเกมมันจำกัดอยู่แค่เฉพาะคนที่มีเครื่อง Nintendo Switch เขาจะ crack ว่าเฮ้ยทำยังไงอะให้แบบว่า ไอ้เกมของเขาเนี่ยมันสามารถกระจายไปได้คนในจำนวนกว้าง คนอาจจะไม่มี Nintendo Switch แต่คนมีสมาร์ทโฟนทุกคน เขาก็เลยเขียนฟีเจอร์นี้ขึ้นมาเพื่อเซิร์ฟธุรกิจเข้าใจตรงนี้ใช่ไหมครับ อันนี้คือเรื่องของ product innovation สุดท้ายครับ ด้านของการสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับลูกค้า อาจารย์ชอบแบรนด์นี้มากเลยไฮตี้เหลา ประเทศไทยเป็นประเทศที่ชอบกินอะไรต้มๆน้องๆว่าแบรนด์ชาบูของต้มในประเทศไทยเยอะไหมครับ เยอะมากเนาะ ไฮตี้เหลาเป็นแบรนด์ชาบูอันดับหนึ่งในประเทศจีน แล้วก็มาเปิดสาขาในประเทศไทย สาขาแรกที่เปิดคือที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ คุณว่าการเปิดร้านต้มๆในประเทศไทยที่มี option ตัวเลือกเยอะแยะเต็มไปหมดเนี่ย ยากไหมครับ ยากเนาะสิ่งที่ทำให้ไฮตี้เหลาโดดเด่นครับ บางคนบอกว่าอาหารรสชาติความสดวัตถุดิบ น้ำซุปมันก็อร่อยเหมือนกันน่ะแต่สิ่งที่ไฮตี้เหลาแตกต่างคือเรื่องอะไรครับ service บริการ ข้อจำกัดของไฮตี้เหลาคืออะไรครับ คุณอยากกินในยี่ห้อนี้ ข้อจำกัดคืออะไรครับ รอคิวนาน นี่คือข้อจำกัดในเชิงธุรกิจ รอคิวนาน วิธีการแก้ของเขาทำไงครับ ทำเล็บเยี่ยมมีอะไรครับ มีขนมให้กิน มีบอร์ดเกมให้เล่น มีเก้าอี้ให้นวดใช่ไหมครับ ว้าวแล้วไหมว้าว หลังจากนั้นครับอาจารย์เคยพาที่บ้านแล้วก็พาวิทยากรแล้วก็พาทีมงาน วิธีการหนึ่งที่เราจะสร้างนวัตกรรมได้ อาจารย์ใช้คาถาแบบนี้ครับ เมื่อไหร่ที่คุณเสพสิ่งนั้น คุณจะสร้างสิ่งนั้นได้ อีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อไหร่ที่คุณเสพสิ่งนั้น คุณจะสร้างสิ่งนั้นได้คำว่าเสพนี้ใช้ในทางด้านดีนะ เราเป็นผู้เสพชาบู เราก็จะสร้างร้านอาหารที่อร่อยขึ้นมาได้ เราเป็นคนอยากจะร้องเพลงแบบแนวเนี้ย คุณเสพคุณฟังเพลงแนวนี้บ่อยๆ คุณฟัง EDM บ่อยๆ คุณก็จะทำโน้ตเพลง EDM ได้ โอเค ประมาณนี้นะ ฉะนั้นครับอาจารย์ก็พาทีมงานพาคุณพ่อคุณแม่พาวิทยากรบางท่านไปนั่งกินด้วยกัน สิ่งที่อาจารย์ประทับใจกับ innovation ของเขาคือ อาจารย์ไปกับวิทยากรท่านหนึ่งเป็นผู้ชายมีรองเท้าหนัง ก่อนเข้าร้านอาหารเนี่ยครับเขาเอารองเท้าหนังให้พนักงานไปเช็ด พอเราได้คิวแล้วได้โต๊ะเราก็เดินเข้าไปในห้อง VIP ไม่ได้ทันเห็นไอ้พนักงานที่เอารองเท้าไป พนักงานก็ไม่รู้เอ้าลูกค้าออกมาลูกค้าหายไปไหนแล้วแต่รองเท้าเอาไปเช็ดมาเรียบร้อยแล้ว สิ่งที่เซอร์ไพรส์ว้าวต่อมาคือ เรานั่งอยู่ในห้องครับ พนักงานขัดรองเท้าเสร็จ ระหว่างที่เรากินชาบูไปเนี่ยครับนะเขาเอารองเท้าที่ขัดเงาแล้วเนี่ยมาคืนให้ถูกห้องถูกคน อันนี้เป็นความว้าวที่น่ารักไหมครับ อาจารย์พาคุณพ่อคุณแม่ที่อายุเกิน 60 ไป เขาเห็นว่าคุณพ่อคุณแม่อายุเกิน 60 เขาเอาหมอนดันหลังมาให้ เพราะรู้ว่าคนแก่เวลานั่งเก้าอี้นานๆเป็นไงครับเมื่อยใช่ไหม มีพี่ท่านหนึ่งครับใส่เสื้อเชิ้ตสีขาว เสื้อเชิ้ตสีขาวเวลากินชาบูเกิดอะไรขึ้นครับ แขนยาวเสียเสื้อเลอะเขาเอาถุงครอบมือมาให้สำหรับคนที่กิน ชาบู ใส่เสื้อเชิ้ตสีขาว มีคนหนึ่งเขาใส่แว่น อาจารย์ใส่แว่นเขาเอาผ้าเช็ดแว่นมาให้เพราะรู้ว่าเวลาแว่นเจอไอน้ำเกิดอะไรขึ้นครับ ฝ้ามันจะขึ้นเอาผ้าเช็ดแว่นมาให้ แล้วถ้าบางคนเป็นไงครับเป็นเด็กพาเด็กมาเขาก็จะมีของเล่นเด็กให้ใช่ไหมครับนะแล้วก็มีเมนูที่หลากหลาย มีเทคโนโลยีมีต่างๆ มีลำเส้นหมี่ใช่ไหมครับ ถ้าเราคิดแบบลูกค้าคุณเสียเงินให้เขาอย่างเดียว ต้องคิดแบบย้อนกลับ ลำเส้นหมี่ถ้าจำราคาไม่ผิดประมาณ 80 กว่าบาท คุณว่าต้นทุนวัตถุดิบในการทำเส้นหมี่ประมาณเท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ครับ20 บาทค่าลำอีก20ใช่ไหม เมื่อไหร่ที่โต๊ะไหนซื้อเส้นหมี่ โต๊ะนั้นจ่ายค่าลำให้กับไหตี้เหลาคุณว่าใช่ไม่ใช่ ใช่ไหมค่าซื้อหมี่คือค่าตัวของพนักงานที่มาลำ แล้วคุณไปไหตี้เหลาคุณอยากดูเขาลำไหม แสดงว่าทุกครั้งที่คุณกินไหตี้เหลา คุณนะครับลูกค้าซื้อคุณได้จ่ายค่าบริการหรือ service charge ให้กับพนักงานที่มาลำแล้วเรียบร้อยเห็นด้วยไหมครับเห็นด้วยฉะนั้นวันนี้ครับอะไรที่มันเคยกินเงินเราเนี่ย มันจะต้องเป็นครูให้เรา อะไรที่มันเคยเราเสียเงินให้กับเรื่องอะไรอ่ะสิ่งนั้นจะต้องเป็นครูให้กับเรา เข้าใจภาพไหมครับทีนี้แล้วพอตอนออกมาจากไหตี้เหลาเกิดอะไรขึ้นครับพอกินเสร็จเรียบร้อยแล้วเช็คบิลอะไรเรียบร้อยแล้ว เขาให้ลูกค้าทุกคนนะอาจารย์ไม่รู้ปัจจุบันยังมีอยู่หรือเปล่านะเขาให้ลูกค้าทุกคนอาจารย์ไปกัน8คนเขาให้ถือคนละถุงถุงไปเริ่มเลยสีแดงเดินเต็มเซ็นทรัลเวิลด์เลยเพื่ออะไรครับ โฆษณาให้ฉันหน่อยว่า ฉันอยู่ตรงนี้แล้วนะ เรา8คนกลายเป็น brand ambassador ให้กับไหตี้เหลา ทั้งที่เราตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็แล้วแต่ แต่สิ่งที่ต่างคือ Service Innovation ใครเห็นด้วยบ้างครับว่าเฮ้ยงานบริการก็สร้างนวัตกรรมได้ใครเห็นด้วยบ้างครับขอยกมือให้อาจารย์หน่อยนะครับนะย้ำอีกครั้งหนึ่งนี่คือ 10 Types of Innovation อาจารย์ไม่ได้บอกว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่ดีสุด แต่สำหรับอาจารย์อาจารย์คิดว่าอันนี้เป็น framework ที่ง่ายมี3สีมี10กล่อง เวลาที่อาจารย์ใช้อาจารย์ก็จะเก็บอันนี้ไว้แล้วก็ปริ้นเป็นอันเล็กๆเวลาผ่านไป3เดือน6เดือนนึกอะไรไม่ออกทำไงดีครับ กลับมาเลไอ้10ช่องนี้หน่อย ช่องนี้ฉันทำยังช่องนี้ฉันทำยังช่องนี้ฉันทำยังทำอันไหนได้บ้างนึกภาพออกไหมครับบางทีเราซ่อมหลังบ้านเรียบร้อยเราพัฒนา product เฮ้ยมาซ่อมประสบการณ์หน้าบ้านไหม หน้าบ้านเรียบร้อยกลับไปดูหลังบ้านไหม หลังบ้านเรียบร้อยมาดูกลางบ้านไหม พอเข้าใจใช่ไหมครับอันนี้ก็ฝากเอาไว้นะครับ โอเคอันนี้ก็เป็นคำหนึ่งที่อาจารย์เห็นและชอบส่วนตัวนะครับคนนี้ชื่อปีเตอร์ดักเกอร์เขาบอกไว้ว่าคุณว่าช่วงเนี้ย มันเป็นแบบ turbulence ก็คือแบบช่วงที่แบบเปลี่ยนแปลงบ่อยๆเนาะช่วงโควิดช่วง disruption นะครับมีการเปลี่ยนแปลงบ่อยๆเขาบอกว่าสิ่งที่น่ากลัวสำหรับการเปลี่ยนแปลงเนี่ย มันไม่ใช่ไอ้เจ้าพายุหมุนนั่นหรอกแต่สิ่งที่น่ากลัวคือการที่เรายังทำแบบเดิมบนสถานการณ์ที่มันเปลี่ยนไปแล้วทำแบบ yesterday logic อะ คิดแบบเดิมบนโลกที่มันเปลี่ยนไปแล้วนี่คือความน่ากลัวของเรานะครับฉะนั้น จงกล้าทำสิ่งใหม่